สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ตอนนี้กำลังรอรถตู้ปากทาง <laughs> จะไปในเมืองนะคะ ไปขนส่งลำปาง จะขึ้นรถไปขนส่งขึ้นรถทัวร์ไปกรุงเทพ จองตั๋วไว้ รถออก 11 โมงครึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ 9 โมงครึ่งแล้ว <laughs> หลานมาส่งเมื่อกี้นะคะ ไปแล้ว <laughs> รถจะมาจากทางนู้นนะคะ แล้วก็จะวิ่งไปทางนู้นเข้าเมือง <laughs> รถตู้ยังไม่มาเลย <laughs> รอรถตู้อยู่ <laughs> มีกระเป๋า 3 ใบ ดิ้ง ข้างหลังนี้เป็นไปรษณีย์ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีศาลา ศาลาให้นั่งพัก รอรถ มีเก้าอี้เยอะหลายคัน นี่ <laughs> โอ้ มีคนมาจอดมอเตอร์ไซค์เต็มเลย รถ <laughs> รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถก็มา จะไปกรุงเทพ บอกพ่อกับแม่ว่าไป 2 วัน <laughs> ไป 2 วันแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับ <laughs> รถยังไม่มา อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มันจะมาแล้วเลย อุ้ยสีเหมือนรถเลย สีเหมือนรถตู้เลยอะ น่ะน่ะเอ๊ะใช่ป่ะน่ะนั่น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 น่ะกำลังมาน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ใช่ แต่รถเลี้ยวเข้าไปในซอย <laughs> รถเลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านแล้ว <laughs> ในซอยนู้น <laughs> ไม่รู้เป็นคันนี้หรือเปล่า บ๊ายบาย